ล่าสุดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างบอร์ด 3 คนที่จะหมดวาระมีคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์คุณชาญศิลตรีนุชกรซึ่งเป็น
ค่ะ
2 ใน 3 ของผู้ทำแผนฟื้นฟูจนการบินไทย take off ได้
ในเรื่องของการบริหารฝูงบินเนี่ยไปย้อนดูปรากฏว่าได้มีการ record ไว้ว่าในการประชุมมีการเสนอจากฝ่ายจัดการนะเสนอให้มีการเช่าเครื่องบิน ซึ่งมันเป็นเครื่องแบบเดิม 3 ครั้ง
คือ
เครื่องที่มีการเสนอให้เช่าเข้ามาคือ A330
รอบนี้เนี่ยบอกว่าต้องเช่า A330 เพิ่มเพราะว่า Boeing เครื่องเดิมที่เป็น 787/777 เนี่ยมีการส่งมอบล่าช้า
แผนยุทธศาสตร์ใหม่กำหนดให้เหลือแค่4รุ่นหลักนะกำหนดไว้แล้วแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีก
ใช่
5 ปีข้างหน้าคือมันไม่มี A330 แล้ว และเหตุใดเสนอให้เช่า A330 ขึ้นมาใหม่ มันอยู่นอกแผนยุทธศาสตร์ของฝูงบิน
นั่น
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ และไปฟังกันต่อเลยค่ะ อีกหนึ่งส่วนที่เพิ่งจะ take off กันไปนะคะสำหรับการบินไทยเข้าสู่กระดานเทรดไปแล้ว แต่ตอนนี้มีการจับตาเพราะแน่นอนว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมากับการบินไทย
ครับ
มันก็เลยละสายตาไม่ได้ การบินต่อจากนี้เนี่ยจะตกหลุมอากาศตอนไหนหรือเปล่า แล้วมันจะเกิดความเสียหายหรือไม่คนไทยทั้งประเทศและนักลงทุนที่เข้าไปซื้อหุ้นการบินไทยก็จับตาดูกันค่ะ
ต้องบอกว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลยังไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะแต่ไม่แค่ไม่ชอบมาพากลคนก็หันไปมองแล้วเพราะว่ามันเคยมีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมาก่อน
ทุกอย่างต้องเคลียร์ทุกอย่างต้องไม่มีข้อกังขาไม่มีข้อสงสัยจะได้บินสูงและบินไกลได้นานๆเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าแผนในเรื่องของการบริหารจัดการการบินไทยบอร์ดก่อน
คือเหตุการณ์นี้เอาล่าสุดก่อนล่าสุดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างบอร์ดเสนอให้ปรับเปลี่ยนละกันรายงานข่าวจากการบินไทยบอกว่าขณะนี้กระทรวงการคลังได้ใช้สิทธิผู้ถือหุ้นเสนอรายชื่อผู้ที่จะคัดเลือกเข้ามาเป็นบอร์ดรวม10คนซึ่งเป็นการเสนอเพื่อทดแทนส่วนใดบ้างต้องบอกว่าจะมาทดแทนบอร์ดเดิม4คนประกอบด้วยบอร์ดเดิมเดี๋ยวจะมีหมดวาระ3คนหมดวาระปีนี้นะครับและอีก1คนต้องจับฉลากออกตามเกณฑ์กำหนดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตรงนี้เป็นเกณฑ์ของตลท.ว่ากันไปทีนี้การบินไทยก็เลยมีการจัดทำหนังสือส่งถึงผู้ถือหุ้นแล้วก็จะสามารถเสนอรายชื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยเสนอรายชื่อผู้ที่เหมาะสมจะมาเป็นบอร์ดการบินไทยเพื่อทดแทนบอร์ดชุดเดิม4คนนี้ที่จะหมดวาระสามารถส่งได้ถึง19ตุลาคมนี้ผู้ถือหุ้นทุกคนเสนอได้นะครับรวมถึงผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างกระทรวงการคลังด้วยเช็คชื่อบอร์ดหน่อยนี่คือบอร์ดการบินไทยชุดปัจจุบันที่กำลังทำงานอยู่ สีเหลืองคาด3คนนี้คือคนที่จะหมดวาระที่บอกไป และที่เหลือที่ไม่ได้คาดสีเหลืองคือจะมี1คนที่ต้องออกไปถูกจับฉลากออกไปตามหลักเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
3 คนที่จะหมดวาระมีคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์คุณชาญศิลตรีนุชกรซึ่งเป็น2ใน3ของผู้ทำแผนฟื้นฟูจนการบินไทย take off ได้และอีก1คนก็คือเป็นบอร์ดเดิมที่มีรายชื่อมาตั้งแต่ก่อนเข้าแผนฟื้นฟูแล้วคือพลอากาศเอกอำนาจเจียรมณีใหม่3คนนี้จะหมดวาระนั่นหมายความว่าในบอร์ดนี้จะเหลือใครไหมที่เป็นแผนฟื้นทำเป็นผู้ทำแผนฟื้นฟู ไม่เหลือแล้ว นะครับที่เหลือก็จะมีคุณชายเอี่ยมสิรินะครับก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของการบินไทยที่ทำงานมาตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ในแผนฟื้นฟูมาจนถึงปัจจุบันที่เหลือ ดูเอาแล้วกันครับใครเป็นข้าราชการใครเป็นตัวแทนเอกชนมีสัดส่วนเท่าไหร่เดี๋ยวจะเพิ่มเป็น 15คนด้วยเพราะว่า
ก็เป็นประมาณนี้เราเคยนำเสนอแล้ว
มีการเสนอจากกระทรวงการคลังบอกเดี๋ยวขอเสนอเพิ่มบอร์ดเป็น15คนเท่ากับก่อนเข้าแผนฟื้นฟูกิจการ
ซึ่ง ใช่ตามกฎเกณฑ์กติกาเนี่ยมีได้ถึง15คนนะคะอยู่แล้วนะก็อย่างที่บอกไปค่ะตั้งแต่การประชุมเนี่ยนะคะ23นะคะเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมบอร์ดการบินไทย23ตุลา68กันนี่แหละก็จะเสนอจำนวนเพิ่มจำนวนบอร์ดการบินไทยเข้าไปจาก11เป็น15ซึ่งมันก็เท่ากับก่อนเข้าแผนฟื้นฟูกิจการ
เท่ากับว่าแต่งตั้งใหม่8บอร์ดเดิมเนี่ยที่หมดวาระมี4บอร์ดใหม่ที่เพิ่มจาก11เป็น15เพิ่มมาอีก4รอบนี้ว่ากันว่าจะขออนุมัติเรื่องนี้ขอเพิ่มบอร์ดถ้าเพิ่มบอร์ดได้เดี๋ยวประชุมผู้ถือหุ้นแล้วเพิ่มบอร์ดใหม่อีก8คน
4
นะครับ
ก็ตามนี้เดิม 4เพิ่ม4เนี่ยนะคะ
ตามนี้
การประชุมผู้ถือหุ้นในครั้งนี้นะคะกระทรวงการคลังก็ใช้สิทธิ์ผู้ถือหุ้นใหญ่เรียกประชุมสามัญนะคะผู้ถือหุ้นประจำปี เดือนธันวาคม68
ก็เดี๋ยวบอร์ดรอบนี้อนุมัติให้จัดประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ
ค่ะ
คุณลวรณแสงสฤษดิ์ออกมาบอกอย่างนี้ฮะเป็นประธานบอร์ดการบินไทยเนี่ยบอกว่าทางด้านของการบินไทยเนี่ยไม่ได้ถูกบริหารในรัฐวิสาหกิจแน่นอนยังมองว่าเป็น listed company อยู่ดังนั้นต้องทำเพื่อผลประโยชน์บริษัทก่อนอีกเรื่องหนึ่งคือความจำเป็นต้องเพิ่มจาก 11 เป็น 15 คนของบอร์ดเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อจำกัดในการจัดตั้งคณะกรรมการย่อยปัจจุบันการบินไทยสามารถตั้งได้แค่2ชุดก็คือคณะกรรมการตรวจสอบกับคณะกรรมการสรรหาและกำหนดค่าตอบแทนซึ่งเดี๋ยวต้องตั้งคณะกรรมการเพิ่มเป็นคณะกรรมการย่อยเพิ่มต้องใช้กรรมการอิสระอีก3คนแต่ปัจจุบันมันไม่พอมันต้องเพิ่มไป15นี่คือสิ่งที่คุณลวรณชี้แจงมาส่วนการประชุมของผู้ถือหุ้นครั้งแรกในช่วงเดือนธันวาคมนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะขอบอร์ดอนุมัติเนี่ยคือจะคุยเรื่องของการกำหนดค่าตอบแทนเนื่องจากคณะกรรมการชุดปัจจุบันทำงานมา4เดือนยังไม่ได้เงินก็ต้องรอการอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นโดยตามแผนฟื้นฟูไม่ได้มีการกำหนดค่าตอบแทนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็การเสนอเพิ่มจาก11 คนเป็น15 คนของบอร์ดอันนี้ก็จะขอผู้ถือหุ้นอนุมัติด้วย แล้วก็อย่างไรก็ตามคุณลวรณบอกว่านี้การบินไทยเป็นบริษัทจดทะเบียนแล้วกระทรวงการคลังก็ถือหุ้นใหญ่อยู่ 38% นะแต่ก็ไม่ได้มีแผนจะซื้อหุ้นเพิ่มยังคงส่งคนเข้าไปดูแลทรัพย์สินเนื่องจากการใส่เงินเข้าไปลงทุนกว่ามีการใส่เงินเข้าไปลงทุนกว่า 4-5 หมื่นล้านบาทแล้วก็เป็นเงินภาษีของประชาชนแล้วก็เป็นเงินของรัฐบาลที่ใส่เข้าไปการบินไทยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ต้องดูแลการบินไทยอย่างเต็มที่
ทีนี้อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการ เพิ่มบอร์ดนะคะเข้าไปแล้วก็มีผู้ที่หมดวาระแล้วก็ต้องสรรหากันเพิ่มนี่คือสิ่งที่คุณลวรณยืนยันว่าเอ๊ะทำไมต้องเพิ่มเพราะว่าเท่าที่มีอยู่ใน11 คนไม่พอจะตั้งชุดย่อยกรรมการชุดย่อยก็ต้องเพิ่มเข้าไปส่วนกระบวนการในการโหวตก็ว่ากันไปตามนั้นทีนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่มีการตั้งข้อสังเกตกันขึ้นมานั่นก็คือแน่นอนการบริหารจัดการฝูงบินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เครื่องบินการใช้เครื่องยนต์การใช้พลังงานการใช้เครื่องบินแต่ละรุ่นเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันกับการประกอบกิจการมันต้องเกิดกำไรแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาไปดูในเรื่องของการประชุมสำหรับตั้งแต่ก่อนออกจากแผนฟื้นฟูกันเลยนะ
เนี่ย
คือย้อนไปก่อนนะ
ตั้งแต่ ช่วงต้นปีกลางปี
ในเรื่องของการบริหารฝูงบินเนี่ยไปย้อนดูปรากฏว่าได้มีการ record ไว้ว่าในการประชุมเนี่ยนะคะมีการเสนอจากฝ่ายจัดการนะเสนอให้มีการเช่าเครื่องบินซึ่งมันเป็นเครื่องแบบเดิม3 ครั้ง
คือ มีการเสนอจากฝ่ายจัดการอย่างที่บอกไป3ครั้งนะซึ่งเป็นความพยายามอันมหาศาลแล้วบอร์ดก็ตีตกไปทั้งนี้
ใช่ เครื่องที่มีการเสนอให้เช่าเข้ามาคือ A330 ปกเมื่อกี้
เมื่อกี้
ที่เห็น A330 ตัวนั้นมีการเสนอเข้ามาค่ะเป็น
Airbus
Airbus เสนอให้เช่ามาถึง3ครั้งอ่ะนั่นแปลว่าเสนอมา1ตีตกเสนออีกตีตกเสนออีก3ครั้ง
3ครั้ง
แต่เหตุผลเนี่ยมีเหตุผลใหม่เพิ่มขึ้นมาเหตุผลแรก
รอบนี้เนี่ยบอกว่าที่ต้องเช่า A330 เพิ่มเพราะว่า Boeing เครื่องเดิมที่เป็น 787/777 เนี่ยมีการส่งมอบล่าช้าและข้อที่2คือเครื่องบินหลายลำเนี่ยต้องจอดเพราะว่าขาดอะไหล่เครื่องยนต์ Rolls-Royce Trent 1000 ตรงนี้ต้องเอามาทดแทนกันด้วย Boeing A330 อายุ 8 ปีมูลค่ารวม 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐมูลค่าการขอเช่าเนี่ยคือ 13,200 ล้านบาทเป็นค่าเช่า 270 ล้านดอลลาร์สหรัฐและที่เหลือต้องเอางบไปปรับปรุงห้องโดยสารและผลิตซื้อเครื่องยนต์สำรองอีก 140 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือข้อเสนอล่าสุดทีนี้คำถาม
เป็นค่าใช้จ่ายด้วยที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับการที่จะเช่าเครื่องรุ่นนี้มาทีนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็นเครื่องรุ่นนี้มันเกิดคำถามในวงประชุมค่ะว่าถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้ขัดกับยุทธศาสตร์ลดความซับซ้อนของฝูงบินหรือเปล่านะเพราะอันดับแรกค่ะปัญหาการบินไทยเนี่ยที่มีอยู่แล้วเดิมก็คือเครื่องบินมันหลายรุ่นมากเกินไปแล้วก็ส่งผลให้ต้นทุนด้านอะไหล่การบำรุงรักษาแล้วก็การฝึกนักบินเนี่ยมันสูงขึ้นต่อมาค่ะแผนยุทธศาสตร์ใหม่กำหนดให้เหลือแค่4รุ่นหลักนะได้แก่
เป็น ใช่
Boeing777 Boeing787 Airbus A350 แล้วก็ Airbus A321 กำหนดไว้แล้วแบบนี้
ใช่
และแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีก5ปีข้างหน้าคือมันไม่มี A330 แล้ว และเหตุใดเสนอให้เช่า A330 ขึ้นมาใหม่มันอยู่นอกแผนยุทธศาสตร์ของฝูงบิน
นั่น นี่
ทีนี้ค่ะ ต้องพาไปดูต่อ
ข้อที่ 2 นอกจากขัดยุทธศาสตร์แล้วขัดกับทิศทางการปลดประจำการเดิมของเครื่องบินหรือเปล่าการบินไทยเนี่ยเคยยกเลิกสัญญาเครื่อง A330 ไปแล้ว 5 ลำนะครับแล้วก็มีแผนที่จะปลดประจำการเครื่องรุ่นนี้ให้หมดนะฮะภายในปี 2573 เมื่อสักครู่นี้บอกอายุ 8 ปี ถ้าเช่ามาเพิ่ม มันก็จะไปใกล้เคียงกับตรงนี้ น่าจะหมดอายุหลังจากที่เราปลดประจำการทุกเครื่องไปอีกเท่ากับว่า A330 แทนที่จะหมดไปในปี 73 มันหมดไปช้ากว่านั้น
มันก็ไม่หมด
แล้วก็การเช่ากลับมาจึงถูกตั้งคำถามว่าสอดคล้องกับทิศทางเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร เพราะเราจะยกเลิกอยู่แล้วจะเช่าเพิ่มเพื่อนะครับ ข้อที่ 3 คือต้องใช้งบและระยะเวลาในการปรับปรุง
อย่างที่บอกนะคะว่าทั้งต้องไปดูแลในเรื่องห้องโดยสารใหม่ค่าใช้จ่ายระยะเวลาเพิ่มเติมในการปรับสภาพเครื่องแล้วก็อายุที่จะเช่าเนี่ยมีแค่8 ปีเท่านั้นเองขอไปเร็วๆนะคะถึงข้อสังเกตในแต่ละข้อ ต่อมาค่ะเทคโนโลยีก็เก่าเพราะถึงนี้จะปลดในอีก5
นี่
ปีไง
ใช่
เก่าไม่พอต้นทุนสูงด้วยค่ะเพราะว่าใช้วัสดุที่เป็นตัวถังอลูมิเนียมน้ำหนักเนี่ยเยอะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอ้เครื่องรุ่นใหม่ๆมันเป็นคาร์บอนคอมโพสิตมันเบากว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยโรลส์รอยตัวเนี้ยสิ้นเปลืองน้ำมัน
นี่
บำรุงรักษาก็สูงค่าน้ำมันก็เยอะและน้ำมันเนี่ยเป็นต้นทุนในการบินเนี่ย 30%
ใช่ครับ ต่อมาคือควรเลือกพิจารณาทางเลือกใหม่ว่าเห็นคือพิจารณาทางเลือกอื่นๆนะครับทางด้านของแหล่งข่าวบอกว่าก็เห็นด้วยกับความจำเป็นในการเพิ่มฝูงบินนะครับแต่เสนอให้เช่าหรือซื้อเครื่องบินใหม่ดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น Boeing777 ซึ่งใช้วัสดุคาร์บอนคอมโพสิตที่น้ำหนักเบาและประหยัดน้ำมันกว่านั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นคำถามตรงนี้ก็คือ เหตุใดจะต้องมีความพยายามที่จะนำเอา ต้องบอกว่าเครื่องบินรุ่นที่จะปลดระวางและไม่มีในฝูงบินแล้วในอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยมีความพยายามในการนำเสนอให้กลับมาเช่ากันอีกก็ต้องจับตาดูค่ะว่าการเสนอนี้ยังจะมีต่อไปไหม
ครับ นะ
แล้วบอร์ดชุดใหม่เนี่ยจะเข้ามาบริหารจัดการกับเรื่องนี้กันอย่างไร
ครับ นี่แหละคนเขาถึงมองเลยว่าบอร์ดชุดใหม่เข้ามาคานอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ